วัดป่าเทพนิมิตเนี่ย ก็ ดำเนินการ สร้างวัดมาตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2534 ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่อุดม ทิตะปัญโย วัดป่าเทพพิทักษ์ตำบลอ้อมกอ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีท่านได้มา เป็นผู้บุกเบิกหรือว่ามาก่อตั้งไว้สมัยก่อนก็ เป็นที่พักสงฆ์ นะครับ เรียกว่าท่านก็เคยมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ประมาณ 4-5 พรรษา ถือว่าเป็นวัดสาขาที่ 11 ของท่านนะครับก็ดำเนินการต่อมา เรื่อยๆก็จะมีหลังจากนั้นก็จะมีพระ ลูกศิษย์ท่านบ้างหรือว่าพระที่ ธุดงค์มาจากอื่นบ้างก็สัญจรมาอยู่ พักพำนักพักอาศัย ก็เป็นที่พักสงฆ์แล้วก็ให้ญาติโยม แถวนี้ได้ มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศล แต่การก่อสร้างนั้นก็ ดำเนินไปค่อนข้างได้ยากเพราะว่า ถือว่ามันไกลเมืองหลวงแล้วก็เป็นสถานที่ ส่วนใหญ่ก็คนจะไม่รู้จัก นะครับ ก็จนมาอยู่จนถึงปลายปีพ.ศ. 2560 นะครับพอดีก็ผมก็มีเพื่อน เป็นลูกเกิดเพชรบุรีด้วยกันก็คือคุณออสหรือว่าคุณเชษฐพึนพันฟัก ก็ได้โทรไปหาผมในประมาณ กันยาปี 2560 ว่าให้มา ทอดกฐินนะครับ ทีนี้ในปีนั้นผมก็เอ๊ะ มันก็ใกล้แล้วนะมันก็ใกล้ การเวลาการกฐินเวลามันน้อย นะครับ ก็เลยเพื่อนก็บอกว่ามีเงินหมื่นสองหมื่นก็ มาถวายกฐินได้ที่นี่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการมาก่อสร้างมาสร้างวัดป่าเทพนิมิตรนะครับ ถ้ารวมนับตั้งแต่วันนั้นนะครับจนถึงวันนี้ ถ้านับเป็นปีเต็มวันก็ประมาณ4ปี กับ3เดือน นะครับ ตอนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ย จะมีแค่เสาตะหม้อนะครับซึ่งเขาได้วางรากฐานไว้แล้วซึ่งเป็นเสาตะหม้อ วางรากฐานไว้นานหลายปีแต่ก็ไม่มีปัจจัยที่จะสร้างต่อหรือสานต่อ ด้วยไม่เห็นก็ปีนั้นผมก็เลยมีเวลาแค่ ตีกลมๆก็ประมาณ1 เดือน ในการจัดเตรียมที่จะมาถวายกฐินเพื่อนำปัจจัย มาสร้าง ก็จากปีนั้นมีเวลากลมๆก็1 เดือน ก็ได้ปัจจัยมาถวายกฐิน 400,000 บาท ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อสร้าง มาเรื่อยๆคือ ปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงที่ ญาติมิตรก็ดีญาติธรรมก็ดีญาติพี่น้องก็ดี เพื่อนฝูงก็ดีที่ได้ผมไปบอกบุญแล้วก็ได้ร่วมบุญกันมา ก็ ในปัจจัยทั้งหมดไม่มีการมาหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ค่ากินค่าเดินทางก็ไม่มีการ มาหัก ก็เลยได้สร้างซึ่งตอนที่ผมมาตอนแรกเนี่ย ก็ชาวบ้านที่นี่หรือผู้ที่ช่วยกันนะครับก็จะมี ครูปลดเกษียณก็คือครู ผมจะเรียกกันครูปานแต่ท่านชื่อครูชัยณรงค์บุญรักษา
ผมนายชัยลงค์บุญรักษา หลังจาก ออก จากข้าราชการมาก็มาดำเนินการก่อสร้าง ให้สำเร็จลุล่วง ให้เป็นจริงเป็นจังคือให้เกิดขึ้น โดยรับความอนุเคราะห์จาก คำแนะนำจากพระอาจารย์วิรพันธ์บอกให้ลูกหลานมาช่วยสร้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งแรงกำลัง ที่ช่วยจะการช่วยต่างๆนานา นะครับการเดินเรื่องนั่นเดินเรื่องนี่ก็เป็นตัวแม่บทของพื้นที่ได้อย่างดี ก็ท่านก็บอกว่าประมาณสัก3 ล้านบาทก็เสร็จ ศาลาหรืออุโบสถหลังนี้ แต่ผมมาเห็นรากฐานแล้วผมก็บอกแล้วว่า หลังนี้ต้องมีถึง10 ล้าน ถ้าเอาความเป็นจริงหรือจากประสบการณ์ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็เบ็ดเสร็จนี่ตั้งแต่สร้าง กันมานะครับสร้างกันมาตั้งแต่ต้น จนหลังสุดท้ายสุดก็คือ ต้องมาว่าจ้างช่างรับเหมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยก็รับเหมากันอยู่ที่7,400,000 บาทคือจะเสร็จสมบูรณ์เลยแต่ก่อนหน้าที่จะ7,400,000 บาทเนี่ยก็คือ ได้สร้างมาแล้วประมาณ400,000 ถึง 500,000 บาท คือทำมาเรื่อยๆนะครับนั่นคือเหตุผล ก็ตั้งแต่นับกลมๆก็คือเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2560 ที่ย่างก้าวเข้ามาแล้วก็มาถวายกฐินปีแรก ดังนั้นก็ผมก็ดำเนินการมาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับ ได้ขอก่อตั้งเป็นวัดและเป็นวัด อย่างสมบูรณ์ถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อว่าวัดป่าเทพนิมิตร ฝ่ายธรรมยุตนะครับจะมีวงเล็บตามหลังก็คือตัวทอธงก็คือ เป็นวัดป่าสายธรรมยุต นะครับก็ถือว่าเป็นการเป็นตามเจตนา จำนงที่หลวงปู่อุดมท่านเคยสั่งชาวบ้านไว้ดั้งเดิมว่า ท่านต่อไปถ้าเป็นวัด อยากให้เป็นวัดป่านะก็ถือว่าตามเจตนาที่ท่านได้ ตั้งใจไว้ก็เป็นวัดป่าและเป็นวัด สมบูรณ์มีชื่อวัดในทะเบียนราษฎร์ถูกต้องตาม กฎหมาย ในกรมศาสนาก็ถือว่าเป็นวัดที่ถูกต้อง ตามกฎหมาย ปัจจุบันก็ได้มีเจ้าวาด ก็คือหลวงปู่เคนโชติโก ซึ่งท่านเป็นพระผู้มีบารมีเป็นพระอริยสงฆ์ แล้วเป็นพระที่มีวิทยาอาคม มาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสก็เลยเป็นพื้นฐานเป็น บุญบารมี ได้บารมีท่านด้วย มา ในร่วมการสร้างจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบันที่ผมบันทึกเทปอยู่นี้ก็วันนี้ก็วันที่ 20 มกราคม 2565 นับตั้งแต่ต้นมาถึงวันนี้ก็ 4 ปี 3 เดือน ถ้านับวันเต็มๆ 4 ปี 3 เดือน จากเดิมทีก็มีแค่ศาลานะครับศาลาแล้วก็กุฏิสงฆ์ เป็นกุฏิอยู่ในแนวป่านะครับ พื้นที่อุโบสถเนี่ย เมื่อก่อนก็เป็นพื้นที่ต่ำดินอะไรยังไม่ถมนะครับ จนมาถึงวันนี้คือมุงหลังคาแล้วนี่คือช่างก็ ทำงานอยู่ช่างก็ จะมุงก็คิดว่าอีกภายในเดือนนี้ก็คงจะมุงหลังคาเต็ม นะครับ ก็ด้วยปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็โดยครอบครัว บ้าง แล้วก็ญาติเพื่อนฝูงบ้างนะครับแล้วลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงปู่เคนนะครับก็ร่วมกันมา ตามกำลังศรัทธาทุกท่านที่มีที่ท่านได้สร้างและได้เห็น ท่านที่เคยร่วมปัจจัยมาก็จะได้เห็นว่า นี่เนี่ยเพราะเหตุผลที่ว่าปัจจัยเราไม่มีการมาหัก ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ถึงได้สร้าง ได้อย่างที่เห็น ปัจจุบันนับถึงปัจจุบันนี้ก็ที่จะต้องหา จ่ายช่างอีกก็อีก 4,200,000 บาทก็จะเสร็จสมบูรณ์ นะครับ จะเสร็จสมบูรณ์ อีก 4,200,000 บาท โดยประมาณโดยประมาณนะ 4,200,000 บาท อาจจะมีนอกเหนือจากนั้นก็ถ้าเราจะต้อง มีอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆอันนั้นก็ว่ากัน ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ด้วยเรียกว่าด้วยบารมีนะครับด้วยบารมี ของเจ้าวาดที่ท่านเป็นพระ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็เลยเป็นผลอย่างหนึ่งนะครับ ก็ด้วยสิ่งหนึ่งก็ ต้องขอขอบคุณญาติธรรมทั้งหลาย ญาติมิตรญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ให้ความ ไว้วางใจแล้วก็มีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนา ถึงได้มาถึงจุดนี้นะครับถึงได้มาถึงจุดนี้ได้ นะครับ นี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่มาเล่าให้ฟัง เพราะนั้น ในครั้งต่อไปนะครับถ้าท่านทั้งหลาย ที่อยากจะร่วมบุญนะครับร่วมบุญ สร้างกุศลหรือว่าสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะว่าอุโบสถหลังนี้เนี่ย ก็คือ เป็นพุทธานุ เป็นพุทธาวาสธรรมาวาสสังฆาวาส เบ็ดเสร็จหมายความว่าการจะทำกิจกรรมของสงฆ์การจะในวันข้างหน้าการจะบวชพระก็ดี ก็คืออยู่ในนี้เสร็จ หรือว่ามีการ ญาติโยมมา ปฏิบัติธรรมหรือการแสดงธรรม ก็จะอยู่ในหลังนี้เสร็จสรรพเพราะว่า เป็นอุโบสถ ที่ใช้ประโยชน์ใน พระศาสนาได้ครบทุกอย่างถ้วน นะครับเพราะว่าหลังใหญ่พอสมควร ก็ถือว่าจะเป็นการสร้างที่ หลังใหญ่หลังเดียวแล้วใช้ คุณประโยชน์ ทำกิจกรรมของสงฆ์ ได้ทั้งหมดในสถานที่เดียวคือไม่ต้องสร้างหลายๆที่เพื่อจะได้อนุรักษ์คำว่าวัดป่าแล้วยังอยู่ในป่าเอาไว้ ให้เป็นแนวทางที่ สถานที่สงบ เหมาะแก่การปฏิบัติหรือเหมาะแก่การแก่ผู้ที่แสวงหาโมกขธรรม ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดีหรือจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดี เป็นสถานที่ สามารถมาปฏิบัติธรรมหาที่สุดแห่งทุกข์ ให้เจอนะครับ ก็จึงขอ เชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีจิตศรัทธาแล้วทำนุบำรุงพระศาสนาสร้างวัตถุถาวรไว้ในบวรพุทธศาสนาสืบทอดต่อไปอีกยาวนาน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่วมบริจาค สร้างบุญนะครับโดยผ่านบัญชีวัดนะครับเป็นธนาคารธกส.ที่ขึ้นไว้ ให้นี้นะครับ ซึ่งเป็นบัญชีวัดโดยตรงนะครับไม่ได้ว่าเป็นบัญชีส่วนบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นบัญชีวัดโดยตรงการเบิกจ่ายมาต้องมีคณะกรรมการและไวยาวัจกรที่ ตรวจสอบไม่มีผู้ใดผู้หนึ่งที่จะไปเบิกเอาไปใช้เอกเทศได้ ต้อง อยู่ในการ เป็นมติของส่วนรวมนะครับก็โดยใหญ่ก็คือมีหลวงปู่เคนโชติโกซึ่งเป็นเจ้าวาด เป็นที่ตั้งนะครับ